สำหรับท่านใดนะคะที่คิดจะทำบุญคิดถึงสกายบุญ จำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์ทุกชนิด ชุดสังฆทาน พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร เครื่องบวช เครื่องกฐิน เครื่องไทยธรรม บริขารธุดงค์ เครื่องสักการะตาลปัตรและขาตั้งตาลปัตร เครื่องตั้งศาล เครื่องทองเหลือง เครื่องเบญจรงค์ ชุดปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ท่านใดต้องการอะไร เราหาให้ท่านได้ ติดต่อได้ที่เบอร์ 062 683 8558
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับดิฉันตองสุธิดา ในรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ ไปดูกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ
มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดนครนายกจัดกิจกรรมโครงการป้องกันและระงับอัคคีภัยสำหรับชุมชนที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายกบ้านรื่นสุข 55 หมู่ที่ 9 ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก คุณอัญชลีชัยทรัพย์ กรรมการมูลนิธิ พร้อมด้วยคุณกาญจนาพรหมแก้ว ผอ.ศูนย์ส่งเสริมนายสมหมายวันเพ็ญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าขะและคณะให้การต้อนรับคุณสมภพตราศรีผู้จัดการทั่วไปบริษัท CPO จำกัดมหาชนพร้อมคณะที่ให้การสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันและระงับอัคคีภัยพร้อมมอบวุฒิบัตรและของที่ระลึกให้กับทางศูนย์ส่งเสริมในการจัดการอบรมดับเพลิงขั้นต้นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับเจ้าหน้าที่ของศูนย์มีการซักซ้อมแผนการอพยพหนีไฟพร้อมข้อเสนอแนะในภาคกลางวันและกลางคืนทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการดำเนินงานเมื่อเกิดเหตุขึ้นอย่างไรก็ตามทางศูนย์ได้มีการเตรียมความพร้อมและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำซึ่งคาดว่าการเรียนรู้และประสบการณ์ที่ได้รับในครั้งนี้จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ทุกคนจะสามารถให้การช่วยเหลือผู้พิการรวมถึงการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินภายในศูนย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
นะครับนี่คือวิธีการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูครับนี่คือ เฮ้ย เดี๋ยวหลบหน่อย พอดูนะคนสาดูเป็นไง ล้างหน้าไม่ได้ไฟเฮ้ยถ้าไม่มีอะไรล่ะพี่จัดการมันได้ ผ้าห่มผืนละ 4,500 จุ่มน้ำผิงแห้งหม้อ ฝาหม้อมันแบนมันลวกเราได้น้ำมันพืชครับ น้ำ ซับความร้อนจากไฟเป็นควันจากไหนย้อนไปแต่ปกติหัวนะเขามา
มาต่อกันที่ข่าวนี้เลยนะคะ
นายอำเภอไพรบึงเปิดการแข่งขันฟุตบอลชุมชนเป็ดน้ำคัพครั้งที่ 21 ต้านยาเสพติด เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ นายพเนตรอุไรรังสี นายอำเภอไพรบึงได้เป็นประธานเปิดการกีฬาแข่งขันกีฬาฟุตบอลชุมชนเป็ดน้ำคัพครั้งที่ 21 ประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีนายวิสุทธิชาติ ปัญญาทรงรุจิ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นายศักดิ์ชัย ปัญญาทรงรุจิ นายกเทศมนตรีตำบลไพรบึง นายพงษ์นภัสสุภาพ รองนายกเทศมนตรีตำบลไพรบึง และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลไพรบึง นำทีมนักกีฬาชุมชนในเขตเทศบาลตำบลไพรบึงเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 11 ทีม มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชุมชนจำนวน 4 ประเภทประกอบด้วย ประเภททีมประชาชนทั่วไป ประเภททีมอาวุโสชายอายุ 40 ปีขึ้นไป ประเภททีมอายุหญิง 18 ปีขึ้นไป และประเภททีมยุวชนอายุไม่เกิน 12 ปี ซึ่งนักกีฬาฟุตบอลชุมชนทั้ง 4 ประเภท มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนและประชาชน มีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีบุคลิกภาพที่ดี มีพื้นฐานทางการกีฬาที่ดี รู้จักคุณค่าและเห็นความสำคัญในการออกกำลังกาย อันเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และช่วยลดการป้องกันการเกิดปัญหาด้านยาเสพติด ตลอดจนเพื่อให้เป็นการพัฒนาด้านการกีฬาเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีปรองดอง ในท้องถิ่นให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ท่านรองพลวัฒน์สุภาพนะครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่คิดจะทำบุญคิดถึงสกายบุญ จำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์ทุกชนิด ชุดสังฆทาน พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร เครื่องบวช เครื่องกฐิน เครื่องไทยธรรม บริขารธุดงค์ เครื่องสักการะตาลปัตรและขาตั้งตาลปัตร เครื่องตั้งศาล เครื่องทองเหลือง เครื่องเบญจรงค์ ชุดปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ท่านใดต้องการอะไร เราหาให้ท่านได้ ติดต่อได้ที่เบอร์ 062 683 8558
ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้เลยนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการคุณหญิงกัลยาติดตามขับเคลื่อนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบเดินหน้าเปิดเวทีประเทศไทย เด็กทุกคนต้องได้เรียนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมอย่างทั่วถึง ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพร้อมด้วยนายภูมิสันเสนีวงศ์ณอยุธยา ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสุปราณีนฤนาถนโรดมผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ประชุมขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ณ หอประชุมโรงเรียนหนองโตง สุรวิทยาคม พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานความก้าวหน้าของนักเรียนที่โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์และโรงเรียนเมืองสุรินทร์ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการศึกษาธิการกล่าวว่า ความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของโลกเป็นต้นเหตุของ VUCA World ทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเด็กไทยและคนไทยทุกคนต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สอดคล้อง ความเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันในแต่ละช่วงอายุ จึงจะสามารถอยู่ในโลกของ VUCA World ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบจึงเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาส่งเสริมศักยภาพและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สร้างคนให้เกิดกระบวนการคิดและทันยุคเศรษฐกิจดิจิทัล หมดเวลาของ Skytime ข่าวภาคค่ำแล้วนะคะ เรามาปิดท้ายช่วงรายการกับนิทานอีสปกันค่ะ นิทานอีสปเรื่อง ลาใจดำ พ่อค้าคนหนึ่งนำสัมภาระบรรทุกเกวียน แล้วให้วัวกับลาช่วยกันลากไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง แม้จะเทียมแอกคู่กันแต่ลานั้นก็ไม่ค่อยยอมช่วยวัวจึงใช้แรงอยู่ฝ่ายเดียว จนเหนื่อยหอบแล้วออกแรงลาก วัวก็เอ่ยปากขอให้ลาช่วยออกแรงลากเกวียนบ้าง แต่ลาก็แกล้งปดว่าตนก็ช่วยออกแรงเต็มที่อยู่แล้ว วัวออกแรงลากเกวียนอันหนักอึ้งตามลำพังจนขาหัก และหมดแรงขาดใจตายไปในที่สุด พ่อค้าจึงแล่เอาเนื้อวัวบรรทุกเกวียนให้ลาลากไป ขณะที่เกวียนนั้นมีน้ำหนักมากกว่าเดิมอีกหลายเท่า ในวันที่ลาหมดแรงใกล้จะสิ้นใจตาย นกฝูงหนึ่งที่บินมาตามจิกกินเนื้อวัวก็เอ่ยกับลาว่า สมน้ำหน้า ถ้าเจ้าช่วยวัวออกแรงลากเกวียนแต่แรก ก็ไม่ต้องมาตายกลางป่ากันเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่คิดช่วยเหลือเกื้อกูล แต่คิดจะเอาเปรียบผู้อื่นร่ำไป ย่อมได้ภัยแก่ตนในที่สุด สำหรับท่านใดนะคะที่คิดจะทำบุญคิดถึงสกายบุญ จำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์ทุกชนิด ชุดสังฆทาน พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร เครื่องบวช เครื่องกฐิน เครื่องไทยธรรม บริขารธุดงค์ เครื่องสักการะตาลปัตร และขาตั้งตาลปัตร เครื่องตั้งศาล เครื่องทองเหลือง เครื่องเบญจรงค์ ชุดปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ท่านใดต้องการอะไร เราหาให้ท่านได้ ติดต่อได้ที่เบอร์ 062 683 8558
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับดิฉันตองสุทธิดาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ